ใช่ไหม
มึงจะนั่งหล่นไปเลยไหม
เลส อี พี นี้ฟังดีๆ
เลสของมึงเลยเลส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับผัดเผ็ด
เอช อาร์
อ่า อี พี นี้ยังตอบคำถามชาวบ้านอยู่ไหมคะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ไม่ตอบแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปใน
ว่า
อี พี เราเหมือนจะมีเรื่อง toxic boss วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาคุย
อืม อืม จริงๆเรื่อง toxic นี่เป็นเทรนด์เหมือนกันเนาะ
เนาะ อุ้ยอย่าเรียกว่าเป็นเทรนด์
We will toxic till the end
เป็น nature <laughs> เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปกติแหละจะบอกว่าปกติไหมคือเขาก็รู้เขาก็เห็นนะแต่มันก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้เรื่องที่แบบมันแก้กันได้ง่ายๆ
ปกติก็ toxic ส่วนใหญ่คนจะเอามาพูดกันในเรื่องของ toxic relationship แต่หลังๆมาเนี่ยมันกลายเป็น toxic ใน workplace <laughs> เยอะมาก
ใช่
เจอไหมคะ เจอไหมคะ
เจอเพราะก่อนมันมันมีหลายหลายหลายเรื่องหลายราวมากในเรื่องของ toxic พวกนี้ประเด็นคือส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาคือทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีแล้วคำตอบส่วนใหญ่อ่ะมันก็คืออยู่หรือไป
อืม <laughs> คือถ้าใครติดตามช่องเราอ่ะ จะรู้ว่ามันจะมีอยู่แค่สองทางเลือก
เพราะฉะนั้น อี พี นี้เรา shot feel กันเองนิดนึงว่ารู้แหละว่า toxic
อ่า
แต่กูจะอยู่ <laughs> ถ้ารู้ว่ามัน
<laughs>
toxic อะแต่เรายังไม่มีทางเลือกที่มันดีกว่า
ก็อารมณ์แบบออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ถูกต้องเออก็กูจะอยู่นี่แหละถ้าจะอยู่
เงี้ย <laughs> อ่า
อยู่กันยังไง
อ่า จะอยู่ยังไง
เนาะแต่แต่ก่อนจะไปถึงตรงนู้นนะมาเช็คกันก่อนบางคนบอกของเรามี
อ่า
toxic เหรอท่านอาจจะไม่รู้ตัว
ไม่รู
หรือ้ไม่ก็คือมึงนั่นแหละ เราเล่นอันนี้เราเล่น
<laughs> ตัวสร้างไงเลยไม่รู้
โอเคมาดูกันก่อนว่าเออที่เราพูด toxic toxic เนี่ย
<laughs> อ่า
มันมีกี่รูปแบบเออในการที่แบบเกิด
อ่า
toxic ในองค์กร
อ่ะมีการเมืองในที่ทำงานสูงมีการเมืองในที่ทำงานการเมืองในที่ทำงานคืออะไร
อันนี้ อันนี้อันนี้ย้ำนะเขาเขาบอกว่ามีการเมืองในที่ทำงานสูง แปลว่าโดยปกติทุกที่อ่ะมันมีอยู่แล้วถูกป่ะแต่ว่าถ้าที่ไหนมีสูงอ่ะคือมันจะแบบมันจะทำให้เกิดความเครียดสะสมปวดหัวปวดใจปวดตับไปหมดอ่ะ
<laughs> ใช่ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคำว่าการเมือง
อะไรคือการเมืองในในองค์กรหลักง่ายๆเลยก็คือมันมี
เออ
power มีอำนาจเฉพาะกลุ่มเออที่ให้ความสำคัญเฉพาะเรื่องเฉพาะกลุ่มของคนของตัวเองเช่นบางคนเนี่ยก็อยู่ในสายการเมืองนี้สายกลุ่มนี้ไม่ต้องทำอะไร
มีพรรคมีพวก
ถูกไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งอยู่ในที่ประชุมหรือบางทีก็หายตัวไปจากที่ประชุมได้
อ่า ขึ้นอยู่กับมึงเป็นคนของใคร
เออสมมุตินะนึกภาพง่ายๆอย่างนี้ก็ได้สมมุติว่าเราเอ่อบริษัทเรามีกฎระเบียบเรื่องของการเข้าออกงานแต่พอเราอยู่ในทีมการเมืองนี้ที่มีอำนาจบางทีก็ไม่ต้องสแกนนิ้วก็ได้ไม่เป็นความผิดแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในพวกของเขาคุณไม่สแกนคุณมีความผิดลักษณะก็จะเป็นแบบนี้หรือมีการ
อืม
bias หรือการเข้าข้างกันโดยที่ไม่ได้ มองความเป็นเหตุเป็นผล
อ่ะอย่างนี้ก็เหมือนสองมาตรฐานหรือเปล่าจ๊ะ
พวกมากลากไปใช้คำนี้ดีกว่าว่าพวกมากลากไปก็คือพอเขาโฟกัสว่าจะเอาเรื่องนี้เอาแบบนี้ด้วยเหตุใดๆแล้วเขาก็จะทำทุกวิถีทางให้เป็นแบบนี้ให้ได้มีการช่วยเหลือหรือปกปิดความผิดต่างๆหรือความไม่ถูกต้องบางอย่างบางอย่างมันไม่ได้ผิดนะ
อืม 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 อ่า
มันอาจจะเทาๆแต่เขาถือว่าผ่านไปเลย
อ่า มีการล็อบบี้กัน
ถูกต้องคุยกันก่อนแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปแบบนี้นะเรา say yes นะ
จะไม่เยอะ <laughs> ไม่ใช่
คือโดยปกติอ่ะมันก็จะมีพอประมาณคือเรื่องพวกนี้มันเป็นพอประมาณอยู่แล้วนะมันมีได้ในระดับหนึ่งแต่พอมันสูงมากๆอ่ะมันจะเกิดอคติการที่จะต้องเอาชนะอีกทีมหนึ่งให้ได้เกิดการบีบขยี้ให้อีกทีมมันมันอยู่ไม่ได้พอมันเป็นลักษณะแบบนี้เราเรียกการเมืองในองค์กรมันสูงไม่ได้ว่าเออออฟฟิศอยู่ชั้นยี่สิบเก้าแล้วสูงนะ
อืม อืม
ไม่เกี่ยวกับการเมืองในองค์กรสูง
<laughs> ไม่มันก็จะมีแนวแบบคาดหวังบางสิ่งบางอย่าง ถ้าแบบว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันอ่ะเขาก็จะเป็นเพื่อนกัน
อืม
สักพักถ้าเกิดว่าผมมีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน สักพักเขาก็จะเป็นศัตรูกัน
ใช่ยิ่งการเมืองไปผูกกับผลประโยชน์นะเอออันนี้อันนี้จะยิ่งอันตรายมาก
ก็จะคล้ายๆแบบว่าการเมืองเล็กๆแบบในที่เราเห็นกันนะคะตามทีวีอะค่ะ
ใช่ ที่ที่เป็นอยู่เป็นอยู่อะที่เป็นอยู่อะเออแบบที่สองอาจจะไม่ใช่กลุ่มก้อนละเริ่มมาเป็นที่ตัวคนก็คือเรามีหัวหน้า
<laughs> ทำไมต้องผายมือมาทางนี้คะ
อ๋อโทษ เรามีหัวหน้าสองมาตรฐาน นี่น่าจะมีประสบการณ์ตรงเป็นไงครับหัวหน้าสองมาตรฐานเวลาที่เราเป็นอะเราเป็นยังไง
ไม่เรามีมาตรฐานเดียว
<laughs> มาตรฐานเดียวก็คือเอียงไปทางนี้
ใช่
เราเล่นอ่ะหัวหน้าสองมาตรฐานก็คือเรื่องเดียวกันไอ เอ พูดถ้าไอ เอ ไม่ใช่ลูกรักตกเรื่องเดียวกันไอ บี แค่แง้มปากผ่านจ้ะอันนี้เราเรียกว่าหัวหน้าสองมาตรฐานจำได้ไหม อี พี ที่แล้วที่เราเลยถามไงว่าไอ้ที่หัวหน้าเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นกับคุณคนเดียวไหมถ้าเป็นกับคุณคนเดียวแปลว่าหัวหน้าสองมาตรฐานเออมันก็จะดูแลหรืออยู่ร่วมกันอีกแบบหนึ่งไปเนี่ยเราเรียกหัวหน้าสองมาตรฐานก็คือเอียงไปทางใครสักคนหรือทีมใดทีมหนึ่งไปลูกรัก
เออ เออ อืม อืมเหรอ <laughs> เข้าข่ายลูกรักอีกละอืมแต่
เข้าข่ายมีมีมีตัวอย่างไหมล่ะ
ถ้าเราพูดถึง อี พี ลูกรักใช่ไหมถ้าย้อนกลับไปดู
อืม
อี พี เราจะมีการพูดถึง อี พี หนึ่งที่พูดถึงเรื่องของลูกรัก
อ่า
แล้วมี อี พี ต่อเนื่องเราก็ยังคงพูดถึงลูกรักอยู่
โอเค
แต่ว่ามันเป็นลูกรักที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือทำงาน
ทำงาน ใช่อันนั้นลูกรักแบบทำงาน
นี้ถ้าเป็นลูกรักแบบทำงานมาพูดมันก็ไม่แปลกถ้าเขาจะฟัง
อันนี้ไม่เหมือน
แต่ถ้าเป็นลูกรักแบบแบบเสิร์ฟมึงส่วนตัว
ลูกรักแบบอวยยศ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าต้องบอกลูกรักแบบอวยยศ
ถ้าเป็นอันนี้ก็อันนี้ก็ฟังได้
คือมันมีอยู่ประเภทที่แบบลูกน้องทำงานนี้ไม่ได้แต่เป็นลูกรักนะลูกน้องทำงานนี้ไม่ได้ทำงานนั้นไม่เป็นแต่ให้อีกคนนึงทำกลับกลายไปเป็นผลงานของคนนี้อย่างเงี้ยสองมาตรฐานชัดเจนลำเอียงชัดเจนช่วยคนที่มันไม่ทำงานเอออวยยศให้คนที่ไม่ทำงานแล้วก็ทอดทิ้งคนที่ทำงาน
อืมอืม อืม อ่า เนี่ย เอาผลงานของของอีกคนนึงมาให้เป็นผลงานของลูกรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่อย่างเงี้ยก็ก็คือเราเรียกว่าเป็น toxic นะเพราะงั้นจะไม่เหมือนกับอันนู้นนะอ่ะ
หรือว่าโปรโมทคนของตัวเองไหม
ใช่ ใช่โปรโมทคนที่มันไม่ได้ทำงานขึ้นมาให้มันมีตำแหน่งหรือไม่ต้องโปรโมทก็ได้แค่เพิ่มเงินแค่สังเกตนะแบบเราไม่ใช่ลูกรักเราทำงานหนักมากเลยแต่ลูกรักเนี่ยแค่เพิ่มงานเข้าไปงานหนึ่งปุ๊บมีงานเพิ่มเพิ่มเงิน
<laughs> เออ
เรียกหัวหน้าสองมาตรฐานอ่ะแบบที่สาม
อืม
toxic ที่สามเราเรียกว่า <laughs> ค่อยๆเลวร้ายค่อยๆเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆมีเพื่อนร่วมงานพลังลบ
พวก negative
toxic people อะเนาะ
อยู่ใกล้แล้วแบบทุกอย่างแม่ง
คือ
negative ไปหมดเลยอะ
คือทำไมถึงบอกว่าค่อยๆเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆคือไอการที่องค์กรมีการเมืองอ่ะบางคนไม่ได้เข้าไปอยู่ใน loop นั้นอ่ะไม่กระทบนะ
ใช่คุณจะไม่รู้สึก
ถูกต้อง
คุณจะไม่รู้เลยเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในหลุมเออ
ถูก ถูกหรือถ้ามีหัวหน้าสองมาตรฐานแต่มันไม่ใช่หัวหน้าเราเราก็ไม่กระทบ
เออไม่เกี่ยวกับเราไงเออ
เออแต่ถ้ามีเพื่อนร่วมงานพลังลบโอ้โหแม่งอยู่ทั่วไป เหนื่อยใจเลยนะ
<laughs> ลบยังไงตัวอย่าง
สังเกตง่ายๆคุยกับเขาอะไม่เคยเจอข้อดีของบริษัทเลย
<laughs> แม่งลบไปหมดจนมีคำบางครั้งเราอาจจะต้องมาตั้งคำถามว่าอยู่ทำไมวะ
เนี่ยพี่อยู่มาสิบปีสิบห้าปีแล้วโอ้โหแม่ง list ข้อดีแบบไอ้ list ข้อเสียแบบพวดมาหมดจนเราสงสัยอ่ะก็อยู่เนาะเออถ้าเป็นเราเราออกไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ไม่แล้วบางทีเราก็มีความคิดนะเอ๊ะแล้วทำไมยังอยู่อ๋อไม่มีที่ไป
เออ
เอ๊ะไม่มีใครเอา
มันไม่ใช่
<laughs> เอ๊ะยังไง
หรือหรือบางทีต้องบอกอย่างนี้ว่าสังเกตดีๆนะคือคนพวกนี้เวลาพูดพูดเสร็จเขาจะมี keyword หนึ่งว่าเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นมาแล้วเขาก็ออกไปคนนู้นมาแล้วก็ออกไป
เออ
คือบางที toxic people พวกนี้เขาพูดประเด็นอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกแบบที่เขาพูดนะแต่เขาพูดแล้วอ่ะเพื่อไปก่อความรู้สึกเราอ่ะให้
อืม
negative กับองค์กรแล้วสุดท้ายอ่ะเราไม่ลาออกเอออย่างเงี้ยเราเรียก toxic people สุดท้ายเราออกไปมันยังอยู่
<laughs>
ไอ้อย่างเงี้ยระวังเออ
ทุกอย่างไม่ดีอ่ะไม่มีอะไรดีเลยอยู่ด้วยแล้วก็แบบพออยู่
ใช่ทุกอย่างไม่ดีแต่เขาอยู่แต่เราดันไม่อยู่อย่างต่อไปก็คืออันนี้เป็น culture ที่คล้ายๆกันก็คือจะเลวร้ายเหมือนกันก็คือเป็นองค์กรที่โยนความผิดอัน
โทษคนนั้นโทษคนนี้
ใช่ก็คือเมื่อมันเกิด error ในงานงานหนึ่งมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่กลายเป็นคนผิดถ้าองค์กรมี culture แบบนี้มันจะเป็น
อืม
toxic culture สุดท้ายคนอ่ะมันไม่มีใครอยากผิดมันก็จะแบบเอ้ยงานนี้จริงๆอ่ะเราตั้งใจทำอยู่แล้วแต่ว่าพี่คนนู้นอ่ะเขาส่งข้อมูลมามันไม่ถูกต้องอ่ะพี่คนนั้นผิดไปเรียบร้อยแล้ว
อืม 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 ใช่
เออแล้วไอ้คนที่โดนป้ายสีแบบนี้ไม่อยู่ในวงสนทนานั่งอยู่ๆนั่งทำงานอยู่ดีๆผิดเลยก็มีหรือถ้าเป็นในห้องประชุมก็พอมีประเด็นขึ้นมาปุ๊บก็จะเริ่มโยนความผิดให้กันและกันอันนี้ก็จะเป็น
เออ
culture ที่มันเป็น toxic
ก็เหมือนแบบมีอะไรผิดพลาดนิดๆหน่อยๆก็อ๋อก็คนนั้นบอกมาคนนี้บอกมาอ๋อก็ได้ข้อมูลมาจากคนโน้นมึงถูกอยู่คนเดียวอะ
เคยเจออย่างนี้เอวัฒนธรรมที่แบบโยนความผิดหนึ่งแล้วนะแล้วไปเจอหัวหน้าสองมาตรฐานก็คือหัวหน้ารักลูกทีมตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกนะก็คือเขารักลูกทีมตัวเองอะแต่โยนงานที่มันมีโอกาสผิดอะให้แผนกอื่นก็คือถ้าผิดให้ไปผิดแผนกอื่นแต่จริงๆเนื้องานนั้นอะแผนกมึงทำเออแต่เขาหาเหตุที่แบบแผนกเขาไม่ต้องทำแล้วต้องเป็นแผนกอื่นทำ
เคยมีหัวหน้าโยนความผิดให้ลูกน้องด้วยนะ
มีมีโอ้อันนี้เลวร้ายมากหัวหน้าทำผิดเสร็จแล้วก็ไปโยนความผิดให้ลูกน้องอันนี้อุสุดแล้ว
หรือจริงๆก็คือไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบของแผนกคุณแต่พอมันมีความผิดพลาดปุ๊บเนี่ยคุณก็แบบว่าไอเนี่ยมันไม่ได้ทำแต่ไอเนี่ยที่มันไม่ได้ทำอ่ะลูกน้องมึงไง
ใช่ อืม อีกแบบหนึ่งที่เคยเจอเลยนะหัวหน้าเนี่ยไปประชุมถูกป่ะกับลูกน้องด้วยนะแล้วตัวเองเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวจะทำอันนู้นอันนี้อันนั้นเสร็จแล้วไม่ได้ทำ
<laughs>
<laughs> มีคนตบมืออยู่ข้างหลัง
งงอยู่เอ๊ะให้สัญญาณอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่
นั่นสิ เขาชอบใจเสร็จแล้วไม่ได้ทำที่ประชุมตำหนิมาหัวหน้าร่วมวงกับที่ประชุมด่าลูกน้อง <laughs> คือเห็นแล้วแบบงงมากเดี๋ยวก่อนแกเป็นคนพูดว่าแกจะทำแต่พอไม่ได้ทำปุ๊บด่าลูกน้องนั่งเนียนไปกับที่ประชุมเลยว่าเนี่ยไม่ถูกต้องนะวันหลังต้องทำนะงงมากลูกน้องก็นั่งงงว่า
แต่มึงเป็นหัวหน้าเขานะ
ไม่ใช่เป็นที่ปรึกษา
<laughs>
นั่งอยู่ในวงแล้วเราก็งงมีแบบนี้ด้วยเหรอวะคุยกับผู้บริหารเลยว่าเอ้ยเรามี culture แบบนี้มัน toxic นะคือเด็กอ่ะยังไม่ต้องไปคิดว่ามันจะทำงานไม่ทำงานนะแต่เดี๋ยวมันก็ลาออกถ้าเจอแบบนี้นะไม่มีใครอยากโดนแน่นอน culture มันเพี้ยน
ปัดความรับผิดชอบขั้นสุด
ใช่ทีนี้กลับมาประเด็นเรารู้แล้วว่าองค์กรเรามีการเมืองสูงรู้แล้วว่าเรามีหัวหน้าสองมาตรฐานรู้แล้วว่าเรามี
กันเลย นะ
toxic people เป็นเพื่อนรู้แล้วว่าองค์กรเราโยนความผิดให้กันแต่กูต้องอยู่
เอ้าแล้วไม่มีโอกาสเติบโตด้วยนะ
อ่ะอันนี้เป็นประเด็นสุดท้ายถ้าองค์กรไหนคือไอ้พวกนั้นนะขมวดรวมแล้วเป็นองค์กรที่แบบอยู่ไปแล้วอยู่ก็ไม่โตอ่ะคือไอ้คนที่โตก็คือไม่ใช่เราคือผนวกรวมสุดท้ายเลยนะ
อืม เออ
ถ้าเป็น อี พี อื่นก็คงก็ไปเถอะ แต่ถ้าเป็น อี พี นี้อย่างที่บอกเราต้องอยู่
ไม่ใช่สไตล์เราเลยอ่ะ
จะอยู่ยังไงเออเราเราก็พยายามหามาให้ไงเผื่อว่าเอออาจจะเป็นคำตอบให้ได้
อ่ะถ้าจะต้องอยู่อ่ะเพราะว่าออกแล้วไม่มีอะไรแดกอ่ะทำไงคะ
เนาะ อ่า ถ้าจะอยู่ หนึ่งเลยอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นหมายความว่าไง
เย็นให้พอ
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้เอ๊ะคำพูดใคร อย่างแรกเลยอยู่ให้เป็นก็คือปรับก่อนปรับอย่างแรกคือยอมรับให้ได้ก่อนว่าใช่เราอยู่ในองค์กรแบบนี้
ปรับที่ใจเรา
ปรับที่ใจเราก่อนว่าเราต้องอยู่กับองค์กรแบบนี้ยอมรับมันให้ได้สองปรับพฤติกรรมการทำงานใหม่อย่างแรกเลยนะเหมือน
อืม
อี พี ที่แล้วเลย สื่อสารเชิงลับก็คือเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นจากการทำงานเชิงรุกอ่ะเป็นการทำงานเชิงลับก็คือพูดเท่าที่จำเป็นต้องพูดสื่อสารเท่าที่จำเป็นต้องบอกอธิบายตกไปมันมัน
อ่า อ่า <laughs> ไม่ต้อง
ก็คือนิดหน่อยพอเงี้ยสื่อสารเท่าที่มันจำเป็นจริงๆ
อ่า อธิบายก็ต้องดูก่อนว่าคนฟังมันฟังไหมถ้ามันไม่ฟังก็เงียบปากไป
อืม ใช่ ใช่แล้วแล้วเวลาเราอยู่ในองค์กรที่ toxic อ่ะมันจะมีความใส่ร้ายป้ายสีกันเพราะงั้นเวลาคุณสื่อสารอะไรหรือจะคุยอะไรหรือจะตอบอะไรอ่ะคุณต้องตอบแบบกลางๆก็คือไม่ซ้ายไม่ขวานึกออกปะ
อืม เอาแบบลึกซึ้งเลยนะเก็บหลักฐานทุกอย่างให้เป็น
ถูก
written เออ
ถูกหรืออีกอันนึงก็คือคุณอาจจะต้องชวนเขาหรือถามเขากลับเพื่อให้เกิดเป็นคำตอบของเราสองคนนะอ่าอย่างเงี้ยคุณก็จะปลอดภัย
อืม เอาการเมืองระดับสูงเลยนะทุกอย่างต้องเป็นลายลักษณ์อักษร
ใช่
มันจะมีการมาพูดคุยเป็น verbal
อืม
ก็จะมีคนมาถามว่าก็มันมาคุยกับเราปากต่อปากอ่ะจะให้ทำยังไงก็เลยบอกว่าไม่ยากพอมันคุยกับเราเสร็จ
อืม
verbal มันก็คงไม่เขียนหรอกเพราะไปแม็กตัวมัน
อืม ใช่
เราเนี่ยแหละต้องเขียน
ใช่
เขียนไปเลยจ้าเดียคนนั้นคนนี้จากเมื่อสักครู่ที่เราได้พูดคุยกันเป็น
อืม
verbal เธอกับฉันเราคุยกันแบบนี้แบบนี้สรุปว่าเราจะไปเวนี้หนึ่ง
อืม อืม
สอง สาม สี่
ใช่
อันนี้คือที่เรา agree กันจบแล้วก็เขียนไปถึงมันเราก็จะมี record ของเราค่ะเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่ออนาคตปัญหามาแหกตาดู
ถูก ถูก นี่นี่เป็นข้อตกลงเป็นข้อ
แหกตาดู
เขาแค้นอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็น trick หนึ่งที่จะให้ไว้
ใช่ ใช่เพราะงั้น
อืม
ทวนนี้นะสื่อสารแบบกลางๆพูดเท่าที่จำเป็นตอบเท่าที่ต้องตอบเนาะแล้วก็พยายามเก็บหลักฐานให้ได้แล้วก็มันมีทักษะอันนึงเขาเขาบอกว่าเป็นทักษะเลยนะ
อืม อืม
fake agreement คือพอมัน toxic เยอะๆแล้วว่าภัยมันจะมาถึงเราง่าย แล้วเวลาเราโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนโยนความผิดอะใจเราเองอะมันไม่ไม่มีความสุข
อ่า
เพราะงั้นถ้าคุณจะอยู่ให้ได้และจำเป็นต้องอยู่นะ คุณก็ต้องมีทักษะนี้ก็คือได้ครับพี่ อันนี้ดีครับ ถูกไหมก็คือมันจำเป็นนะ อันนี้เราพูดบนความจำเป็น
ดูแย่ อะดูแย่อะ
มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแหละ เพราะว่าผมเชื่อว่าพอบอกไปแบบนี้คนที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่อะเข้าใจดีไม่ดีทำกันอยู่ด้วย
<laughs>
โดยเฉพาะอีเฟกไอ
<laughs>
agreement ตะเกีย
เราใช้วิธีเงียบมากกว่า
ก็อันนั้นเธอแล้วแล้วแต่คน
กว่า คุณก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกันนะว่าสิ่งที่คุณ
ใช่
agree กันไปเนี่ยถ้ามันเกิดความผิดพลาดด้วยคุณก็ต้องมีส่วนร่วมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน
ใช่ ถูก
way อีก way หนึ่งเนี่ยอันนี้เป็น way ที่ใช้ส่วนตัวก็คือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้ agree ก็คือจะไม่ agree ในการประชุมที่มันมีการตัดสินใจเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ majority เป็นหลักเพราะฉะนั้นเราก็แค่จะยืนยันในส่วนของเราว่าอันนี้ฉันไม่ agree แต่ว่าถ้า you all agree กันเนี่ยมันก็ต้องใช้ majority อยู่แล้ว
อืม
เออแต่ว่าฉันไม่ agree เพราะอะไร อันนี้ก็เป็นอ่า way ในการเพราะว่าทุกอย่างมัน record เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยกูเตือนมึงแล้วแค่นั้นแหละ
ฉันชอบเสียงโทนทุ้มต่ำของเขามาก
<laughs> ก็คือที่กูไม่ agree เนี่ยกูเตือนมึงแล้ว
อ่ะอันนั้นก็จะเป็นงานที่เราได้เข้าไปในห้องประชุมหรืออะไรต่างๆเออแต่ว่าบางครั้งตัวน้องๆหรือคนทำงานอ่ะมันไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในมติที่ประชุมแบบนั้น
อืม ใช่ก็ อืม
แต่มันเป็นการมาบอกงานมาชวนทำงานหรือมาถามความเห็นแล้วก็เอาความเห็นเราแม่งไปเป็นคำตอบอันนี้ต้องระวังถึงได้บอกว่าพยายามตอบกลางๆแล้วก็ชวนกันว่าพี่ว่าไง
อืม อ่า ใช่ใช่ อืม
แล้วเราก็อ๋อโอเคนี่
อืม เพราะว่าอันเนี้ยก็คือต้องระวังอย่างที่บอกเพราะว่ามันจะมีสถานการณ์ที่เยอะมากที่เขาก็จะเอาเราไปอ้างว่าพอมันมีอะไรปุ๊บก็คนเนี้ยเขาบอกอย่างนี้
ถูกต้อง
มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวกูผิดเพราะกูเป็นคนพูด
ถูก ใช่
และอันนี้ก็เอาไปอ้างแล้วก็เอาไปอ้างโดยที่เราก็ไม่รู้มันอันนี้คือวัฒนธรรมที่มัน toxic และมันเยอะในหลายๆที่ทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังที่พยายามบอกก็คือว่าอย่าไปถ้าเป็นไปได้อย่าไป
ใช่
yes อย่าไป no ถ้าใครเขาจะพูดอะไรกันก็พยายามอย่าไปอยู่ในกลุ่มที่มันจะเอาเราเข้าไปเกี่ยวอะ
อืม อันนี้ยังไม่มีคำตอบหรอก เดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนนะ เออเลี่ยงๆไปก็ได้อืมแต่ถ้าต้องตอบจริงๆก็ระวังตัวด้วย
อืม อะไรที่ เอออะไรที่มันแบบไม่มั่นใจไม่ชัวร์ไม่อะไรก็แล้วแต่ก็คือพยายามอย่าไปให้ความเห็นเพราะเมื่อไหร่ที่คุณหลุดความเห็นของคุณออกไปเนี่ยคุณจะเป็นเหยื่ออันดี
แล้วก็อย่าเผลอไปอยู่ในวงใดวงหนึ่ง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ถ้าใครที่ตัดสินใจว่าอยู่แล้วจะเลือกฝั่ง เออเลือกไปเลยแล้วเอาให้สุดนะ
อืม
ถูกถูกถูกไหมถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้ามันซ้ายชนะไอ้ขวาตาย ถ้าอยู่อยู่ขวาก็ตายแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณเดี๋ยวกูอยู่ซ้ายบ้างเดี๋ยวกูอยู่ขวาบ้างเองตายก่อน
<laughs> นกสองหัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกต้องเพราะงั้นถ้าจะกลางเลยก็คือให้เขาชัดเจนเลยว่าไอ้คนนี้ไม่ยุ่งกับใคร คุณก็จะโดนอยู่ดีว่าอ่ะไอ้คนนี้ตอบมาเขาก็จะเอาคำตอบคุณคือแก้ไม่หาย
อืม แก้ไม่หายหรอกแต่ว่า ทุกคนจะรู้ว่าคุณคือคนที่อยู่ตรงกลาง
ใช่แค่นั้นเอง
เออเพราะว่าทุกคนจะ aware ว่าเอ้ยไอ้นี่มันเป็นคนไม่หือไม่เอือใครเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครก็ตามเอาเราไปอ้างเนี่ยมันจะมีความคิดนิดนึงของคนในกลุ่มพวกนั้นน่ะที่เขาจะแบบปกตินี่มันไม่หือไม่เอือใครอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะฉุกคิดขึ้นมาได้
อืม อืม ถูกถูก ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น way ที่คุณอะปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่าคุณวางตัวชัดเจนว่าเราไม่ได้เข้าพวกใครนะเออเราอยู่ของเรา
ถูก ใช่ ใช่ แต่การวางตัวไม่เข้าพวกใครต้องเข้าใจนะแต่ละฝั่งเขาก็จะอยากได้คะแนนเสียงของคุณ เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเพราะว่ามันคือหนึ่งคะแนนเสียงอะแค่นั้นเองแต่ว่าภาพจำของคุณกับทั้งสองฝั่งก็คือไม่ยุ่งกับใครแต่ฉันก็ต้องได้เสียงเยคนนี้มา
<laughs>
<laughs> อย่าเผลอแบบโดนพวกมากลากไปหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถึงได้บอกว่าพยายามอยู่ตรงกลางแล้วก็พยายามชวนให้เป็นคำตอบเดียวกับเขาแค่นั้นพอ
อืม อืมก็คือเราก็ต้องอยู่อย่างระมัดระวัง
อืม อยู่ไปก่อนจนกระทั่ง
จนกว่า <laughs>
<laughs> จนกระทั่งจะมีพระอาทิตย์ดวงใหม่ส่องประกายโอกาสใหม่ๆว่าโอเคคือถ้าเราอยู่จนถึงจุดสมมุตินะว่าปัญหาในองค์กรนี้มัน
อ่า <laughs> อืม
impact มากพอจนกระทั่งผู้บริหารเขามองว่าไม่ได้ละต้องแก้คุณโชคดีแต่ถ้าอยู่ไปจนกระทั่งมันมีโอกาสใหม่เข้ามาก็เชื่อว่าทุกคนก็จะเลือกโอกาสใหม่เพราะว่าณตรงนี้หลายๆคนที่คอมเมนต์หรือถามเข้ามาเราก็รู้ว่ามันหนักหนาสาหัสกับสภาพจิตใจแล้วเดี๋ยวหนักไปก็เดี๋ยวกลายเป็นป่วยกันเข้าไปอีก
อืม อืม ใช่เพราะว่าในชีวิตเนี่ยเจอคนหลายคนอยู่เหมือนกันที่เขาทำงานอยู่ในที่ทำงานที่มัน toxic
อืม
<coughs> มากๆจนกระทั่งตัวเองต้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
ดังนั้นเขาก็เดินมาถึงในจุดที่ว่าจะอยู่ต่อแล้วแล้วก็คือเอาเงินเดือนที่ได้เนี่ยไปรักษาโรคหรือเราควรจะหยุดแล้วดูแลใจตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยเออคือคนที่มีทางเลือกอ่ะเขาก็เลือกที่จะหยุดออกเลยแล้วเพื่อที่จะมาออกมาเยียวยาตัวเองแบบไม่ว่าเงินคุณจะหาได้มากแค่ไหนแต่ถ้าคุณต้องเอาไปลงกับการรักษาตัว
อืม ใช่ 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 ใช่
มันก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเขาก็เลือกที่จะโอเคฉันไม่ไหวละฉัน stop ฉันออกดีกว่าแล้วก็ออกมาดูแลตัวเอง
อืมอืม อืม อืม อืม
แต่บางคนก็ยังคง continue เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกพอคุณไม่มีทางเลือกปุ๊บเนี่ยก็ต้องกลับมาดูอย่างที่เราได้พูดไปว่าเออ
ไม่มีทางเลือก แต่ทั้งหมดที่พูดไปวันนี้ไม่ได้บอกว่าให้คุณเป็นคนไม่ดีนะเออเพียงแต่ว่าเมื่อโจทย์มันมาถึงจุดที่บอกว่าฉันต้องอยู่ให้ได้อันนี้มันคือวิธีการเอาตัวรอดและอยู่ให้รอดในองค์กรแบบนี้
<coughs> แต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันก่อนนะก็จะมีเรื่องที่ว่าในเมื่อมันจำเป็นต้องอยู่อะนะ
อืม
มันก็จะอยู่ยังไงให้มันแบบก็เป็นที่ทำงานอะคิดว่ามันแค่ที่ทำงาน
ใช่ อ่ะอันนี้ใช่คือเราอาจจะต้องวาง mindset ใหม่เมื่อก่อนเขามีอะไรนะที่ทำงานคือบ้านหลังที่สอง
อย่ามา expect ว่าจะเจอพี่ป้านะอาญาติสนิทมิตรสหาย
ตอน อ่ะ ต่อจากนี้ไปที่ทำงานก็คือจ้าทำงานเออแล้วก็แยกเรื่องงานเรื่องส่วนตัวออกซะ
<laughs> ทำงาน เออ
เอองานก็คืองานคุยเฉพาะประเด็นงานเลิกคุยเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นไป
เออ เออเพื่อนในที่ทำงานน่ะถ้ามันไม่ใช่เพื่อนน่ะก็ไม่ต้อง
ใช่ อืมก็ ก็คุยแค่งาน คือทั้งหมดที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยคือให้กลับมาโฟกัสแค่งานเพราะว่าคุณต้องรักษาสภาพจิตใจในการที่เราจะต้องทนอยู่กับ
<laughs> อืม
toxic นะใจเนี่ยสำคัญมากต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดจนกว่าเราจะเจอโอกาสที่มันดีกว่า
ก็คิดแค่ว่านี่คือที่ทำงานเรามาเพื่อทำงานทำงานเสร็จเราก็กลับบ้านไม่ต้องไปพยายามมี
อืม อืม
relationship อะไร
เสียเวลา
ให้เออมันดามงดราม่าเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณไม่ได้มี
อืม
relationship ที่มันจริงใจต่อกันน่ะอยู่คนเดียวเหอะ
เนาะความเป็นคนตั้งใจทำงานหรืออะไรต่างๆที่เรามีศักยภาพที่เรามีแล้วเก็บไว้อยู่ต่างๆเก็บไว้ก่อนเอาไปใช้ที่อื่นแต่อย่าเผลออยู่ให้รอดใน toxic รอดเสร็จปุ๊บได้องค์กรใหม่ปุ๊บลืม <laughs> ติดตัวไปแล้ว <laughs> อันนี้แซวเล่นเก็บศักยภาพของเราความตั้งใจของเราเอาไว้ณวันนี้ถ้าต้องอยู่ต้องทนเอาให้รอดก่อนเออแล้วคุณสมบัติที่ดีก็ไปใช้ในที่ที่เขาเห็นคุณค่าของเรา
ถูกต้องค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยในสภาพจิตใจที่ปลอดภัย
อืม
แล้วก็อยู่ในสถานที่ทำงานที่ทำงานไปด้วยประสิทธิภาพความสามารถของเราเท่าที่อยู่ในความรับผิดชอบ ก็มองหาโอกาสใหม่ๆก็แล้วกันนะคะ
ใช่ ใช่ใครเจอ toxic แบบไหน
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปพิมพ์เองเลย <laughs> เยอะมากเลย
บางคนบอกมีครบ
<laughs> ครบถูกทุกข้อ
เออครบทุกข้อเลยก็ลองพิมพ์มาแชร์ลิงก์แลกเปลี่ยนกันหน่อยหรือว่าใครที่มีวิธีการอยู่กับองค์กรแบบนี้ที่เรายังต้องอยู่ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับ
ใช่ จะได้เป็นวิทยาทานเนาะสำหรับ
อืมงั้น
อี พี นี้
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กับผัดเผ็ด HR บ๊ายบาย